สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวสองชาวสปป.ลาวนะคะ แล้วก็ สมาชิกทุกเชื้อชาติเลยนะคะ รวมถึงสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ กลับมาพบกันกับการทำคลิปดวงความรักกันต่อสำหรับความรักของชาวพฤษภที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงหลังเดือนเมษายน 2566 นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครจะดูแบ่ง วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิป ใครจะดูดวงส่วนตัวแอด Line มาได้นะคะ nareelada65 รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะมาลุ้นกันนะคะ สำหรับเรื่องราวของชาวพฤษภที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใบแรกนะคะ Blame my Gypsy หรือเปล่านะคะ Soul นะคะ ค่ะ เพราะนั้นเหมือนกับไพ่ใบนี้ก็คือชนผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงชาวยิปซีนะคะ แต่ว่าเป็น ยิปซีโซด้วยนะคะ เหมือนกับว่า ตัวของ ชาวพฤษภนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอัตลักษณ์ หรือว่า ในเรื่องของ ความรักอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ blame นะคะ เหมือนกับว่า บางทีคุณรู้สึกเหมือนกับตำหนิตัวเองก็ได้นะคะ ที่อาจจะไป รักคนที่เขาไม่ได้ จริงจังกับเรา ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเราสักทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมันก็ห้ามตัวเองไม่ได้นะ ชาวพฤษภนะคะ Angels of Truth นะคะ เหมือนกับตัวของคุณเองอะพยายามที่จะหาทางออกอะไรบางอย่าง ให้หลุดพ้นนะคะ ไปจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนครั้งนี้นะคะ Angels of Truth นะคะ บางคนอาจจะอธิษฐานขอนะคะ ขอให้เจอกับความรักแท้ ขอให้เจอกับคนที่จริงจังจริงใจกับคุณนะคะ เหมือนตอนเนี้ยนะคะ หรือว่าที่ผ่านมาความรักครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันต้องรอคอยมากๆนะคะ เหมือนกับความรักอะนะคะ มันทำให้คุณรู้สึก ว้าวุ่นใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีความเหงา มีความอ้างว้าง มีความเปล่าเปลี่ยวอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับ คนรักของคุณอาจจะทิ้งคุณรอคอยหรืออะไรบางอย่างมันดูมีความอ้างว้างอะนะคะ มันเป็นพลังงานของ การกลับมาทบทวนความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ Mermaid Soul นะคะ กลับมาทบทวนในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่ากำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเดี๋ยวขอมาดูจากไพ่อีกหนึ่งชุดนะคะแล้วก็ไพ่ทาโร่กันด้วย I believe I'm worthy of feeling good นะคะ เหมือนคุณพยายามนะคะที่จะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณเองนะคะให้คุณเนี่ยผ่านพ้นจากสถานการณ์ของความว้าวุ่นใจนะคะความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ หรือคุณกำลังสร้างคุณค่าของตัวคุณเพื่อที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคกับคุณในช่วงนี้นะคะ It's good to feel good เหมือนคุณพยายามทำใจคุณพยายามที่จะเหมือนกับว่าทำตัวเองให้มีความสุขมีความร่าเริงอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกดีมากขึ้นด้วยนะคะเป็นอารมณ์แบบนี้ I feel my way into fate นะคะ one step at a time เหมือนคุณแบบ กำลังพยายามที่จะก้าวต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะคะคุณกำลังพยายามที่จะ make ตัวเองให้เข้มแข็งมากขึ้นคุณพยายามที่จะเชื่อมั่นในโชคชะตานะคะว่าจะมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ข้างหน้าคุณพยายามที่จะก้าวข้ามนะคะความกลัวหรืออะไรบางอย่างหรือสิ่งที่คุณวิตกกังวลหรือความรู้สึกที่คุณยึดติดกับความรักครั้งนี้ที่คุณจะพยายามที่จะแบบหลุดพ้นออกไปจากมันให้ได้นะคะหรือมันอาจจะเป็นความกล้าหาญอะไรครั้งใหญ่ที่คุณกำลังพยายามที่จะสร้างปาฏิหาริย์ตรงนี้ขึ้นด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่ทาโร่ดีกว่านะคะกับเรื่องราวความรักของชาวพฤษภที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ See you again <laughs> จะ goodbye กันแล้ว ใบแรกก็จะ goodbye กันแล้วนะคะ ลาก่อนนะ goodbye see you again นะอารมณ์แบบนี้หรือเปล่าเนี่ย มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะคะเหมือนมีพลังงานของความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่ขึ้นมานะคะชาวพฤษภ อัศวินถ้วยนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนรักของคุณนะคะ อัศวินถ้วยคนนี้นะคะมีนกรกฎพิจิก เหมือนเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์ก็ได้นะคะ แต่อาจจะดูดี อาจจะเป็นคนที่ nice มากๆในความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญเขาอาจจะเคยช่วยเหลือคุณหรือว่า อาจจะเคยทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันยากลำบากในชีวิตนะคะ หรือเคยช่วยเหลือเรื่องการเงินการงานธุรกิจอะไรบางอย่างกับชาวพฤษภด้วยนะคะ หรือเป็นตัวคุณที่ช่วยเขาก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เด็กถือถ้วย หรือคุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้นะคะ เด็กมาเต็มเลยเด็กถือเหรียญนะคะ พลังงานชาวพฤษภเองนะ Wheel of Fortune โอ้โห เหมือนกับคุณรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นอะไรที่แบบไม่สามารถควบคุมไม่สามารถควบคุมได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตาที่พาความรักครั้งนี้มาให้กับคุณนะคะ สี่ดาบ เหมือนมันเป็นความรักที่ต้องรอคอยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกเศร้านะ สี่ดาบ ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ ในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ เวอร์ชั่นปกติก็จะเป็นแบบ คนที่นอนนะคะ นอนบนโลงอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมันเป็นความรักที่ทำให้คุณต้องรอคอยนะคะ แต่คุณเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความรักตรงนี้ได้ หรือความเป็นวงกงล้อแห่งโชคชะตา คุณพยายามที่จะเดินออกไปจากความรักครั้งนี้ แต่โชคชะตาก็หมุนพาคุณกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้อีกจนได้นะคะ จนเหมือนกับว่าคุณต้องยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา คุณต้องยอมนิ่งๆนะคะ ยอมให้สถานการณ์ของความรักเนี่ย มันหมุนผ่านรอบตัวคุณก็ได้นะคะ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะแก้ไข ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ ดูมันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> แอบเศร้า แอบ <laughs> รันทดนิดนึงนะ กับอารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ ขอดูต่อนะคะ พลังงานของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันดูคุณค่อนข้างแบบน่าสงสารมากๆ อัศวินเหรียญนะคะ สองไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของราชินีเหรียญ พลังงานจริงๆคุณนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ หรือบางคนก็เป็นคนที่จริงๆเหมือนกับประสบความสำเร็จ ในชีวิตแล้ว ในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วนะคะ แต่กลับมาพ่ายแพ้กับเรื่องของความรักก็ได้นะคะ 6ดาบ 7ดาบ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยชาวพฤษภ แล้วก็ราชินีดาบนะคะ มีพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามานะคะ เหมือนกับตัวของชาวพฤษภเองนะคะ เหมือนกับคุณพยายามนะคะ ที่จะเหมือนกับว่า ก้าวเหรียญนะคะ ไปต่อกับชีวิตของคุณเอง คุณพยายามที่จะ ให้โอกาสกับตัวเองนะคะ ก้าวถ้วยในการได้เจอกับคนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ หรือบางคนพยายามที่จะกลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาโฟกัสกับความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณมากขึ้น เพราะว่าเรื่องราวของความรักอะนะคะ 6 ดาบมันเหมือนกับว่า คุณไม่สามารถที่จะ control ได้ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ บางคนก็เป็นความรักทางไกลนะคะ หรือเป็นรักออนไลน์ ซึ่งเราอาจจะอยู่ไกลกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะ รู้สถานการณ์ของเขานะคะ หรือควบคุมสถานการณ์ของฝั่งเขาได้เลยนะคะ หรือบางทีเหมือนกับว่า 7 ดาบอะนะคะ คุณอาจจะมารู้ทีหลังก็ได้นะคะว่าเขาอะมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ทั้งที่บอกคุณว่าเขาไม่มีใครนะ มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนกับ เจอคนเจ้าชู้แล้วก็มาโกหกปิดบังอะไรบางอย่างนะคะ สุดท้ายเหมือนกับว่าตอนแรกที่เราคิดว่าเป็นแฟนกัน2คนกลับกลายเป็นว่ามันมีคนอื่นอยู่อีก มีคนที่มาก่อนเราอยู่อีกในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ นะคะ นะ แล้วก็ตัวของเขาเองค่อนข้างจะเป็นคนที่อีโก้สูงนะคะ แต่เขาเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาทำอะไรก็แบบ ดูจริงจัง ดูมีเป้าหมายนะคะ คุณอาจจะชื่นชมในศักยภาพ ชื่นชมในความสามารถของเขานะคะ แต่บางทีเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ค่อยจะง้องอนเราเท่าไหร่ นะคะ หรือบางทีเราต้องเป็นฝ่ายแบบง้องอนเขาก็ได้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ แล้วบทสรุปความรักตรงนี้จะเป็นอย่างไร เหมือนมันเป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันยังดูแบบคาราคาซังกันอยู่ 3 ดาบนะคะ ต้องเสียน้ำตากันเลยนะ 3 ดาบอันนี้ใช่ไหม มีน้ำตาจริงด้วยนะคะ พี่หมีก็มีน้ำตา น้องหมีก็มีน้ำตานะคะ 9ไม้เท้า อุปสรรคมันเยอะมากนะคะ สำหรับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มีไพ่ของ3ถ้วย บางคู่อาจจะเหมือนกับเคยพยายามที่จะแบบยุติความสัมพันธ์ก็ได้นะ พยายามที่จะบล็อก พยายามที่จะอะไร แต่สุดท้าย3ถ้วยอ่ะ ก็กลับมาคืนดีกันอยู่ดี พลังงานของ Empress นะคะ ให้ราชินี 10ไม้เท้า เหมือนมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างมี power ค่อนข้างมีอำนาจมากๆนะคะ จนทำให้ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย 10ไม้เท้า มันเจออุปสรรคนะคะ มันเจอตอ มันทำให้มันดูเป็นไปไม่ได้นะคะ มีไพ่ของ Let Fun นะคะ อันนี้เป็นไพ่พิเศษ แล้วก็1ดาบ แล้วก็ราชินีถ้วยนะคะ เหมือนกับพลังงานของชาวพฤษภเองนะคะ คุณพยายามที่จะเหมือนกับทำตัวให้ร่าเริงนะคะ ทำตัวให้มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตแบบปกติเลย พยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีนะคะ เหมือนกับจริงๆตัวคุณก็พยายามที่จะตัดใจนะคะ พยายามที่จะตัดใจหนึ่งดาบ พยายามที่จะเหมือนกับว่า ลดสถานะนะคะ ให้เป็นเพื่อนหรือให้เป็นอะไรบางอย่าง แต่เหมือนกับคนรักของคุณก็พยายามกลับมาง้องอนกลับมาทำดีอะนะคะ ทำให้คุณอาจจะเหมือนกับยังใจอ่อนอยู่กับเขาอยู่นะคะ ยังไงเนี่ย <laughs> ขอดูต่อนะคะ บทสรุปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Strength นะคะ เด็กถือดาบ เมจิกเชียนค่ะ โอ้ แปดถ้วย เหมือนสุดท้ายแล้วนะคะ บทสรุปความรักของชาวพฤษภนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ เหมือนสุดท้ายแล้วคุณจะต้องพยายามเมคตัวเองให้เข้มแข็งจริง แต่คราวนี้เข้มแข็งมากๆ แล้วก็เด็ดขาดมากๆนะคะ เด็กถือดาบถือดาบใส่เลยนะคะ ไม่กลับมาคืนดีอีกแล้ว ไม่ว่าเมจิกเชียน ไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหน ไม่ว่าเขาจะแบบรู้ทางรู้เชิงของคุณ รู้จุดอ่อนของคุณยังไงนะคะ สุดท้ายแปดถ้วยอ่ะ เหมือนคุณพยายามที่จะตัดจบเพื่อเดินออกมานะคะ เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ความเป็นแปดถ้วยตรงนี้นะคะ ชาวพฤษภนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่า ในที่สุดคุณจะไม่อยากรอแล้ว ไม่อยากที่อยู่แบบทุกข์แบบนี้อีกแล้วนะคะ คุณจะพยายามเข้มแข็งแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเอง ถ้าเกิดเขาไม่สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้ นะคะ สุดท้ายคุณจะเป็นฝ่ายเดินออกมาจากความรักซะเองนะคะ ชาวพฤษภนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคนรักของคุณซิว่าเขาจะอย่างไรนะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ กระโดดออกมาเลย 10เหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมากๆ เป็นคนที่แบบว่า ดูมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้นะคะ แต่10เหรียญเขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว แล้วอาจจะเป็นครอบครัวที่แบบมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ความเป็น7ดาบ เหมือนกับเขาอะนะคะ อาจจะไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดีขึ้นมันเป็นจริงขึ้นนะคะ 7ดาบเหมือนเขาไม่กล้าให้สถานะอะไรกับคุณเลยนะคะ หรือมันเป็นลักษณะของการต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Justice แล้วก็10ดาบนะคะ แล้วก็7ถ้วย เหมือนเขาอาจจะพยายามให้ความหวังคุณนะคะ 7ถ้วย10ดาบว่าเขาจะจบกับทางครอบครัวของเขา จบกับคนเก่าของเขานะคะ Justice อาจจะมีการหย่าขาดอะไรบางอย่าง แต่ว่า8ดาบอะไม่รู้จบเมื่อไหร่ ไม่รู้จะ เลิกเมื่อไหร่ ไม่รู้จะหย่าเมื่อไหร่นะคะ เหมือนให้ความหวังไว้อย่างนั้นนะคะ แต่สุดท้าย5ไม้เท้านะคะ เหมือนเขาไม่สามารถทำได้นะคะ นะ เหมือนอาจจะพูดหลายหนแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้สักทีหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วเขาจะ take action อะไรที่มากกว่านี้ไหม <laughs> ยังไงดี มีไพ่ของ9ดาบนะคะ เขาอาจจะรู้ด้วยนะว่าเขาทำให้คุณคิดมาก เขาทำให้คุณกุ้มใจ นะคะ 1ไม้เท้า อัศวินไม้เท้านะคะแต่เขาก็ไม่อยากเสียคุณไปนะ เพราะนั้นเหมือนกับเมื่อไหร่ที่เขาจะรู้ว่าคุณจะแบบ เดินออกไปจากเขา เขาจะพยายามที่จะแบบว่ามางอนง้อนะคะ มาขอโอกาส มาขอความเห็นใจนะคะ หรือมายืนยันว่าคุณกับเขาเนี่ย จะต้องได้เป็นคู่กันแน่ๆนะคะ มีไพ่ของ Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่ของสี่ถ้วย แล้วก็10ไม้เท้านะคะ เหมือนเขารักคุณไหม เขารักคุณนะคะ 1ถ้วย10ไม้เท้า เขารักคุณแต่เขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาของเขาได้นะคะ เหมือนกับว่า พอทำวิธีนู้นวิธีนี้นะคะ มันก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณสองคนเนี่ยความเป็น Wheel of Fortune มันอาจจะเป็นคู่กันนะคะ ต้องมาเจอกับเรื่องราวทั้งทุกข์ทั้งสุขร่วมกันนะคะ ต้องมาเจอกับความรักที่ทั้งรักมากแล้วก็เจ็บมากๆร่วมกันก็ได้นะคะ ความเป็นหนึ่งถ้วยตรงนี้ เหมือนสุดท้ายนะคะ เขาอาจจะไม่สามารถพยายามได้มากพอที่จะสู้เพื่อคุณเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะขอให้คุณแบบเห็นใจเขานะคะ อยู่กับเขาในสภาพในสถานการณ์ที่แบบว่ายังเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคแบบนี้อยู่ นะ แต่อาจจะเหมือนกับว่าอยากจะดูแลคุณให้ดีกว่านี้นะคะ หรือมีเวลาอยู่กับคุณให้มากกว่านี้ อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยหนึ่งถ้วยที่มันเข้ามา อ่ะ คุณจะ เลือกอย่างไรนะ จะรู้สึกความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวพฤษภ เก้าไม้เท้า เหมือนคุณเจ็บมากอะดูสิ <laughs> มันจะมีแบบผ้าพันแผลมีอะไรมาเยอะเลยนะคะ เจ็บมามากแล้ว พอสักทีได้ไหมนะคะ จะเจ็บไปถึงไหน มันเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะ ราชินีเหรียญเนาะ อยู่แบบสวยๆรวยๆหล่อๆรวยๆก็ดีอยู่แล้วนะคะ มาให้เขาย่ำยี ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจทำไมนะ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้ ขมิบนะคะ ไพ่ของฤาษี เอาอะไรกระเด็น หนึ่งดาบ โอ้ ทำไมไพ่ เหมือนกับคุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดอะนะ หนึ่งดาบกระเด็นออกมาเลยอะ นะคะ มีไพ่ของขมิบฤาษีนะคะ 6ดาบนะคะ The Fool โอ้ ไพ่อาจารย์ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเองนะ 8ไม้เท้านะคะ อัศวินดาบ เหมือนกับอารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ ไพ่อะอยากจะบอกว่าตัวคุณน่ะนะคะ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ ความเป็น Hermit ต้องเลือกที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณน่ะนะคะ เพราะนั้นคุณต้องใช้เหตุผลนะคะ แสงตะเกียงสองทาง เหตุผลความถูกต้องในการนำทาง ไม่ใช่หัวใจนะคะ คุณต้องแบบห่างออกมานะ เดินทางออกมา หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เพื่อที่จะได้เป็นอิสระจากความรักครั้งนี้นะคะ พัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยคุณต้องทำให้ได้ คุณต้องตัดใจให้ได้นะคะ เนี่ย เหมือนออกมาแล้วออกมาเลย อารมณ์แบบนี้นะคะ ต้องเด็ดขาด ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วก็ take action เลยนะคะ ตัดก็ตัดเลยชับๆๆมันเป็นอารมณ์แบบนี้ แล้วคุณจะได้ The Fool คุณจะได้เป็นอิสระจากความรู้สึกที่มันแย่ๆนะคะ คุณจะมีความสุขกับตัวคุณ สิ่งที่คุณหามาได้ในชีวิตนี้นะคะ บ้านรถการท่องเที่ยวชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ ชาวพฤษภนะ เพราะนั้นใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะ แล้วก็ตัดสินใจให้ดีเลือกให้ดีนะคะ สำหรับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ นะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ